สำหรับการอภิปรายร่างงบประมาณรายจ่ายปี 2567 ที่ฝ่ายค้านก็ซัดว่าสเปะสปะเหมือนกับเอาร่างงบของเหล้าเก่ามาใส่ขวดใหม่เหมือนกับสมัยของรัฐบาลประยุทธ์แต่ทางด้านนายกเศรษฐาบอกว่ายึดตามยุทธศาสตร์ชาติและยืนยันว่าจะทำตามนโยบายวินัยการเงินการคลังครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวในที่ประชุมสภาถึงหลักการและเหตุผลของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2567 โดยตอนหนึ่งระบุว่ารัฐบาลได้ดำเนินการให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและฐานะทางการเงินการคลังของประเทศ รวมถึงแนวทางการพัฒนาประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ โดยร่างมีวงเงิน 3.48 ล้านล้านบาทเป็นรายจ่ายประจำ 2.5 ล้านล้านบาท รายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลัง 118,000 ล้านบาท รายจ่ายลงทุน 717,000 ล้านบาท รายจ่ายเพื่อชำระคืนต้นเงินกู้ 118,000 ล้านบาท ขณะเดียวกันมีการจำแนกงบในด้านต่างๆนะครับอาทิด้านความมั่นคงที่จะใช้ในการป้องกันและปราบปรามบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด งบด้านการแข่งขันที่จะใช้พัฒนาความมั่นคงทางพลังงาน สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวสนับสนุนอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์งบด้านความเสมอภาคที่จะใช้ในการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงวัย สร้างความเสมอภาคทางการศึกษาและกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นอกจากนี้ในช่วงท้ายนายเศรษฐายังได้สรุปนะครับว่าแม้ว่างบประมาณรายจ่ายปีนี้จะเพิ่มขึ้น 9.3% เมื่อเทียบกับปีก่อนแต่รัฐบาลจะสามารถจัดเก็บรายได้ได้มากขึ้นถึง 11.9% ทำให้จัดสรรงบไปลงทุนได้กว่า 700,000 ล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้นนะครับสามารถชดใช้เงินคงคลังและชำระคืนต้นเงินกู้ได้กว่า 100,000 ล้านบาทด้วย และการบริหารงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินนโยบายทั้งในระยะสั้นและระยะยาว รัฐบาลจะดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐใช้จ่ายเงินภาษีของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดไปฟังนายกชี้แจงครับ
โดยรัฐบาลจะดำเนินการ ให้เป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังของรัฐ ใช้จ่ายเงินภาษีของประชาชน อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยมีเป้าหมายที่จะ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ลงทุน เพื่อสร้างความเจริญเติบโต ของประเทศ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว และเป็นไปตามกฎหมาย
ด้านนายชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้นำฝ่ายค้านลุกขึ้นอภิปรายโดยบอกว่าฟังนายเศรษฐาอ่านคำแถลงงบทำให้นึกถึงการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาเพราะเต็มไปด้วยถ้อยคำสวยหรูนายกคนก่อนก็อ่านแบบนี้แต่ปัญหาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมที่เป็นการแถลงแผนงบประมาณแบบกว้างๆหากไปดูเนื้อในพบว่าเลื่อนลอยสเปะสปะจับต้องไม่ได้การจัดทำงบประมาณคาดการรายได้เกินจริงไปราว100,000 ล้านบาทตั้งรายจ่ายไว้ไม่เพียงพอไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลชุดที่แล้วก็ทำแบบนี้เหมือนกันและสุดท้ายต้องไปจ่ายชดเชยเงินคงคลังทีหลังด้วยสภาพเช่นนี้จึงมองไม่เห็นวาระเป้าหมายของรัฐบาลผ่านการทำงบประมาณแบบนี้
อย่างไรก็ตามพอนายเศรษฐาแถลงร่างงบปี 67 เสร็จนะครับก็ลงจากที่นั่งแล้วก็ไปพูดคุยกับรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ มีการโค้งตัวลงไปคุยแบบนี้คาดว่าน่าจะเป็นการกำชับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องให้เตรียมตัวชี้แจงในประเด็นต่อๆไปก่อนที่นายกจะเดินออกจากห้องประชุมสภาไปนะครับการอภิปรายนี้จะมีจนถึงวันมะรืนนะครับตอนดึกๆเลยวันที่ 5 มกราคมเพราะฉะนั้นจะร้อนแรงขนาดไหนเดี๋ยวเราเกาะติดให้แล้วมาสรุปให้ฟังกันอีกทีครับ